วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกทางเลือกหนึ่งนะคะในการประหยัดน้ำซึ่งถือว่าเหมาะกับเกษตรกรบ้านเราที่ตอนนี้กำลังประสบปัญหาภาวะภัยแล้ง ซึ่งที่งานนี้นะคะเป็นนวัตกรรมใหม่ๆ ชื่อว่า Thailand Innovation and Design Expo 2015 จัดขึ้นที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ไปติดตามได้จากรายงานพร้อมกันเลยค่ะ
เชิญครับ
ในช่วงสถานการณ์การขาดแคลนน้ำในบางพื้นที่ขณะนี้ค่ะ สิ่งหนึ่งที่สามารถช่วยให้เกษตรกรได้ประหยัดน้ำก็คืออุปกรณ์ที่มีชื่อว่าเทปน้ำหยดนี้แหละค่ะ ซึ่งสามารถช่วยเกษตรกรในเรื่องของการประหยัดน้ำรวมถึงใช้งบประมาณเพียง 3,000 บาทต่อไร่เท่านั้นค่ะ อุปกรณ์เทปน้ำหยดที่จัดแสดงในงาน Thailand Innovation and Design Expo 2015 ที่เห็นอยู่นี้ค่ะ ลักษณะการทำงานจะเหมาะกับการเกษตร เนื่องจากจะประหยัดน้ำ ประหยัดแรงงาน ประหยัดไฟ รวมถึงรักษาหน้าดินอีกด้วย โดยระบบการทำงานจะปั๊มน้ำจากแหล่งน้ำเข้าสู่เครื่องกรอง จากนั้นจะปล่อยน้ำเข้าสู่เทปพลาสติก ที่เกษตรกรได้วางตามแนวการเพาะปลูก โดยน้ำจะไหลออกตามรูที่กำหนดทีละน้อยและเป็นหยดๆ ซึ่งจะใช้น้ำ 2 ลิตรต่อ 1 จุดต่อ 1 ชั่วโมง ซึ่งจะประหยัดน้ำเป็นอย่างมาก โดยแตกต่างจากการลดน้ำทั่วไป และพืชยังได้รับน้ำที่สม่ำเสมอ จึงได้ผลผลิตที่ดี โดยส่วนใหญ่จะนำมาใช้ในการปลูกมันสำปะหลัง อ้อย สตรอเบอรี่ รวมถึงพืชผักสวนครัวอีกด้วยค่ะ
เรื่องภัยแล้งเป็นเรื่อง
Thailand Innovation and Design Expo 2015,
ที่ควบคุมไม่ได้เป็นแบบว่าคล้ายๆภัยธรรมชาติใช่ไหมคะคือ
hosted by the Department of International Trade Promotion of the Ministry of Commerce Thailand over here.
เหมือนกับว่า เวลาท่านแล้งมากๆอย่างเงี้ย น้ำ
And I am Pasma Van, your host today.
ใน ปริมาณเท่าเดิมไม่สามารถแบ่ง เพียงพอกับเกษตรกรทุก
Ladies and gentlemen,
คนนะคะ
for this special
น้ำดังนั้นต้อง แบบว่า
we are going to let you see the really amazing innovation of the electronics and electricity parts over here.
ค่อยๆแบ่งกันคนนี้ ได้เท่านี้คนนี้ได้เท่านี้เพื่อ ให้มีผลผลิต ยั่งยืนกับทุกๆคนใน น้ำเท่าเดิมอย่าง
Once you come into the plenary hall
เงี้ยค่ะ ถ้าใช้น้ำหยดนะคะมันจะ
over here, that you see this really amazing innovation in front of you right here.
ช่วยให้ การใช้เนี่ย น้อยลง แน่นอนเพราะว่า มันไม่ได้ลาด
And right now, I am with our teacher, our lecturer from Thammasat University for the automatic daylight control system based on human behavior.
ลงไปทางพื้น รวดเดียวแล้วบางส่วนไปเลี้ยงวัชพืชแต่ตรงนี้เราเลี้ยงต้นที่เราต้องการปลูกเท่านั้นก็คิดว่าน่าจะช่วยได้ มากเลยอะค่ะ
ส่วนงบประมาณในการจัดทำระบบเทปน้ำหยดจะอยู่ราคาไร่ละประมาณ 3,000 บาท ซึ่งถือว่าถูกกว่าราคาเทปน้ำหยดในต่างประเทศถึงเท่าตัว และสามารถคืนทุนให้กับเกษตรกรได้เร็วมากยิ่งขึ้น ซึ่งนวัตกรรมนี้ได้ดัดแปลงมาจากประเทศอังกฤษและประเทศไต้หวัน ซึ่งปัจจุบันคนไทยนำมาพัฒนาให้เข้ากับการเพาะปลูกในบ้านเรา เกษตรกรไทยสามารถเข้าถึงได้มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยสุรนารีและมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ต่อยอดปรับปรุงอบรมเกษตรกร รวมถึงหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาข้อเสียต่างๆ ให้สามารถนำมาใช้เพาะปลูกในบ้านเราได้อย่างเหมาะสม และใช้ได้ในระยะยาว ที่สำคัญยังเป็นอีกวิธีหนึ่งในการรองรับปัญหาภัยแล้ง และฝนทิ้งช่วงนานที่ประเทศไทยกำลังประสบอยู่ในขณะนี้ด้วย ชัชวาลชัยพันธ์ถ่ายภาพ ณภพรช่างกลรายงาน
ขอบคุณคุณณภพรช่างกลค่ะ
ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อน